นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย และเปิดไพ่ส่วนตัวก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ทีนี้วันนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกคนค่ะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ว้าว Wish นะคะ สองใบแรกก็เป็นพลังงานของ In your life is coming ความรักที่แสนสวีทหวานกำลังเข้ามาหาคุณกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็ someone you wish for is coming into your life ใครที่คุณอธิษฐานถึงกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และเป็นความโรแมนติกของคำว่าแหมถนนสายสีชมพูนะคะ ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆ ใครนะกำลังเข้ามาหาทุกๆคนนะคะ ต้องเป็นคนโสดแน่ๆเลยแบบนี้นะคะ คนที่คุณอธิษฐานถึงกำลังเดินทางมาหาคุณ เขากำลังจะมาถึงแล้ว ขอพลังงานความรัก New Adventure Adventure คุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่พาคุณก้าวเข้าไปสู่การผจญภัย เหมือนชีวิตความรักของคุณเป็นการผจญภัย ไม่ว่าคุณมีเป้าหมายมีประสบการณ์ในด้านใดนะคะ หรือว่ามีเป้าหมายเคยมีประสบการณ์อะไรที่ผ่านมา คนคนนี้ไม่เหมือนคนที่คุณรู้จักมาแน่นอน เพราะเขาจะเป็นคนที่คุณและเขามีกิจกรรมร่วมกัน พาคุณเดินทางไปสู่ adventure ใหม่ๆ ที่เป็นความท้าทายมากๆ คุณจะคาดไม่ถึงเลยกับเขาหรือเธอคนนี้นะคะ เหมือนคุณจะได้อยู่ด้วยกันกับท่ามกลางความท้าทาย Relax คุณจะได้ใช้เวลาง่ายๆนะคะ ใช้เวลาง่ายๆ เรียบง่ายที่จะได้เรียนรู้กันและกันกับเขาหรือเธอคนนี้ เขามีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่ โรแมนต์ โรแมนติก Divine Timing ค่ะ Celebration คนคนนี้มา เขาจะมาในจังหวะที่คุณคาดไม่ถึง เขาจะมาในจังหวะที่คุณมีความสุขมาก คุณรู้สึกประสบความสำเร็จในตัวเองระดับหนึ่ง หรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่คาดคิดว่าจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ในช่วงเวลานี้ ในสถานที่นี้หรือว่าเป็นคนคนนี้นะคะ Trust in divine timing love arrive when it's meant to นะทุกคน เชื่อใน divine timing นะคะ ย้ำเตือนกับทุกคนเสมอว่า เวลาที่เป็นจังหวะของชีวิต มันจะรู้สึกเหมือน จุดพลุอะค่ะ มันจะรู้สึกว่าแบบเวลาเราเห็นมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วเจอพลุที่จุดปังปังปัง คือมันรู้สึก ตื่นเต้น มันรู้สึกมันมีพลัง มันรู้สึกท้าทาย มันรู้สึกว่าเป็นความจริงเหรอ ใช่เหรอ ที่เราได้เจอคนแบบนี้ ที่เราได้เจอเขา ที่เราได้เจอเซอร์ไพรส์นะคะ จากความโรแมนติก romantic surprise are on the horizon ค่ะทุกคน เปิดหัวใจให้เขาหรือเธอคนนี้ เพราะคนคนนี้มีเสน่ห์มากๆเลย และเป็นคนที่คุณอธิษฐานถึงฝันถึงด้วย คุณอธิษฐานถึงใครไว้นะคะ หรือถ้าคุณยังไม่อธิษฐานถึงใคร ยังไม่มีสเปค คุณต้องมีสเปคของคุณแล้ว คุณจะ เข้าใจคำว่าสบายๆในความรักความสัมพันธ์ คำว่าเรียบง่ายในความสัมพันธ์ ที่จะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ คือคนคนนี้เป็นคนที่ท้าทายจริง แต่ว่าเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากๆที่คุณจะเข้าใจความเป็นธรรมชาติของเขา เขามีความเป็นธรรมชาติสูง ทีนี้มาดูว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นใคร คนที่คุณจะได้เจอ เขาหรือเธอคนนั้นคือใคร คนที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่เป็นคนที่คุณอธิษฐานถึง เขาคนนี้คือใคร คุณรู้สึกสัมผัสได้ว่าเขาหรือเธอคนนี้คือใคร คุณและเขามีการเชื่อมโยงพลังงานความรู้สึกความสัมพันธ์ เป็น soul contract ระหว่างกันและกัน มีความต่างกัน ความชอบเหมือนกัน ความชอบที่ไม่เหมือนกัน เหลื่อมล้ำด้านเวลา culture วัฒนธรรม ความห่าง ความต่างบางอย่าง trust ใน intuition ของคุณ ปล่อยทุกอย่างให้คุณรู้สึกถึงอารมณ์พลังงานของความโรแมนติกของความรักภายในตัวตนของคุณ ให้คุณได้รู้สึกถึงเขาคนนั้นที่อยู่ภายในจิตวิญญาณของคุณ เพราะเขาคนนี้เป็นคนที่คุณรู้สึกถึงแล้วก็ฝันถึงแล้วก็รอคอย คุณกำลังเชื่อมโยงพลังงานของเขา Nine of Cups สวยงามมาก เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยให้ความโรแมนติกหรือว่าความรักกับใครหรือความผูกพันกับใคร เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะรัก อาจต้องการความรักหรือว่า ต้องการความรักแล้วก็เคยผิดหวังในความรักมาก่อน แต่คุณอาจจะยังไม่เข้าใจกับคำว่า romantic relationship หรือว่า ความรักที่เป็นสีชมพูนั้นเป็นยังไง เพราะฉะนั้นคนคนนี้ เขา เป็นแบบที่คุณรู้สึกว่าคาดไม่ถึงที่จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างไลฟ์สไตล์หน้าตานะคะ ความเป็นคนที่โสด และเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ เป็นพลังงานของความรู้สึกอารมณ์ ห้วงอารมณ์ของความน่ารักอบอุ่น แล้วก็อ่อนหวาน ถึงแม้จะมีความตรงไปตรงมา และมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และเป็นคนที่โรแมนติกมาก คุณจะรับรู้ได้ถึงพลังงานของเขา Nine of Cups เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณกำลังเจอใครที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ที่มีคุณค่าในตัวเองสูงมากๆ Four of Pentacles เขามีคุณค่าในตัวเองค่ะ เขารักตัวเอง เขาโสดแบบแฮปปี้มีความสุขมากๆในตอนนี้เวลานี้ แล้วเขาก็โฟกัสความสุขของตัวเอง เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นคนที่ โฟกัสในไลฟ์สไตล์ชีวิตส่วนตัวของเขา Seven of Wands และเป็นคนที่กล้าเด็ดเดี่ยวแล้วก็ตัดสินใจได้ดีมากๆ เป็นคนที่ ดูมีโลกส่วนตัว เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่หวงแหน อะไรบางอย่างในตัวเองสูงมากนะคะ คนคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจหรือความเจ็บปวดหรือว่าผู้คนหรือว่าการเดินทาง มันทำให้เขาเป็นคนที่ปกป้องตัวเองได้ดีมากๆ มีขอบเขตตัวเอง มีพื้นที่ของตัวเองตรงไปตรงมา อาจจะดูแข็งๆตรงๆ แต่เป็นคนที่ ถ้ารู้จักหรือว่าสนิทสนมหรือว่า ปลดล็อกอะไรบางอย่างภายในแล้ว เขาคนนี้เป็นคนที่โรแมนติกแล้วก็น่ารักมากๆ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ พลังงานธาตุน้ำ ธาตุดิน และธาตุไฟ ใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่คุณกำลังได้เจอ Page of Swords เป็นคนที่ไม่พูดเรื่องส่วนตัวกับใคร เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าดูเก็บ เนื้อเก็บตัวหวงความเป็นส่วนตัวหรือว่า อะไรที่เป็นปมลึกๆบางอย่างภายใน เขามีอะไรบางสิ่งอย่างที่เก็บซ่อนไว้ เพราะฉะนั้นคนนี้จะเป็นคนที่เหมือนกับว่า คือยังไม่ได้พูด แต่ถึงเวลาจะพูด และเป็นคนที่ดูมี ความชัดเจนในตัวเอง และไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ Two of Cups เกิดขึ้นเป็นพลังงาน Soul Contract เป็นพลังงาน Soulmate เป็นพลังงานเนื้อคู่ ความรักความโรแมนติกจริงๆ คุณและเขามีความเหมือนกันและมีความต่างกัน พลังงานธาตุลม และเหมือนกับว่าบางท่านในที่นี้คุณได้เจอกับใครบางคนแล้ว และเหมือนกับว่าเขากำลังที่จะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้ง นั่นคือบททดสอบบางอย่างที่กำลังจะจบลงของความรักความสัมพันธ์ Ace of Swords นะคะ The Moon เชื่อใน intuition ของคุณ คุณกำลังได้เจอความรักที่มีคุณค่ามากๆกับความรักครั้งนี้ คุณกำลังได้เจอ Knight of Cups พลังงานแห่งอัศวินถ้วย ผู้ซึ่งมีความรักความโรแมนติก คุณจะถูก blooming ของความรักความสัมพันธ์แบบโรแมนติกมากๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คนคนนี้พร้อมทุ่มเท พร้อมให้ใจ พร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะมีหัวใจให้กับคุณ พร้อมเดินหน้าจีบในความสัมพันธ์แบบโรแมนติกมากๆเลยนะคะ และเป็นคนที่มีความระมัดระวังในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนและอ่อนหวาน เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีเซนส์เซนซิทีฟในตัวเองนะคะ อาจจะรู้สึกกังวลมีความคิดมากลังเล แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่รู้สึกว่าอึดอัดคลุมเครือตรงไปแล้วก็ตรงมา บางทีก็ดูขี้น้อยใจนะคะ ดู ลังเลหรือว่าดูคิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะคะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นพลังงาน คนที่มีเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นต่างชาติได้เช่นกันนะคะ คนคนนี้ The Sun เกิดขึ้น Divine Masculine King of Swords ธาตุลม คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นระดับบอส Big Boss หรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง เด็ดขาดตรงไปตรงมา อาจจะดูแข็งๆตรงๆ ตัดคือตัดจบคือจบทิฐินะคะ ชอบความชัดเจน ชอบความกระจ่าง ชอบเป็นคนที่มีเหตุผลสูงนะคะ คือพูดจาฉะฉาน เป็นคนที่มีปรัชญา เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ เป็นคนที่ มีเหตุผลนะ ใช้แต่เหตุผลทั้งนั้นเลยนะคะ ประมวล ผลออกมาด้วย ความคิดแล้วก็เหตุผลของเขาไม่มีอารมณ์เลยนะคะ คนคนนี้เด็ดขาดตรงไปตรงมา แล้วก็นิ่งมาก ดูนิ่ง ดูดุ ดูจริงจังมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือเป็นคนที่ดูมีสง่าราศี ออร่าสง่างาม ประสบความสำเร็จ มีเป็นเจ้าคนในคน หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคม หรือว่า เป็นคนที่ดู ทำธุรกิจนะคะ ส่วนตัวงานแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ โอ้ เป็น บอส บิ๊กบอส คนที่มีความชัดเจนในตัวเองสูง ไม่คือไม่ นะคะ ใช่คือใช่ เป็นคนที่คิดเยอะนะ คิดมาก แบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่และคนที่คุณจะได้เจอนะคะ กับความรักความสัมพันธ์และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนั่นคือ คนนี้เป็น The Sun เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่คุณคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอ เหมือนกับว่าครั้งนี้ DY นำพามาให้ จักรวาลนำพามาให้ ให้ได้พบเจอใครที่เขาแต่งตัวดี แต่งตัวเนี้ยบ แต่งตัวสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีเอกลักษณ์ มีความเท่ มีความเซ็กซี่ จิตใจดีนะ ถึงแม้จะดูตรงไปตรงมา แข็งๆ หรืออะไรก็ตาม แต่คนที่จิตใจดีแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ขอทุกคนประสบความสำเร็จในความรัก จะเรียนรู้อะไรยังไงก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ